เนื้อหาในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคการเทรดด้วย indicator EMA เพียงแค่ สาม เส้นเท่านั้นนะครับ เราจะใช้เส้น EMA สาม เส้นนี้ในการวิเคราะห์กราฟราคา ซึ่งเทคนิคนี้สามารถที่จะเทรดได้ทั้งทองแล้วก็ Forex เลยนะครับ การวิเคราะห์กราฟด้วย EMA สาม เส้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวิดีโอนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันครับ แต่ว่าก่อนที่เรานั้นจะไปเข้าสู่เนื้อหาผมอยากที่จะฝากโฆษณาของเราก่อนนะครับ Uhas เรามีบริการให้ Signal แล้วนะครับ โดยเรานั้นร่วมเป็น partner กับสุดยอดเทรดเดอร์ทั่วโลก เพื่อให้สมาชิกของเรานั้นสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือที่ช่วยในการซื้อขายได้ดีที่สุด และสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ได้ฟรี เพราะถ้าเอาตรงๆนะครับเทรดเดอร์ที่เราไปร่วม partner นั้นเขาก็มีบริการ Signal รายเดือนครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นเป็นสมาชิกกับเรา คุณผู้ฟังจะสามารถที่จะประหยัดเงินของคุณผู้ฟังไปได้ปีละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว เพราะเราทำสัญญาเพื่อที่จะให้เทรดเดอร์สมาชิกของเราในประเทศไทยและประเทศลาวนะครับสามารถที่จะใช้บริการเหล่านี้ได้ฟรี ไม่ใช่แค่บริการ Signal เท่านั้นนะครับที่คุณผู้ฟังจะได้รับในการเป็นสมาชิกกับเรา เรายังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับสมาชิกของเรา ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง ซึ่งมีเงินรางวัลรวมมากกว่า เจ็ด ล้านบาทเลยนะครับและยังมีบริการ rebate คืนค่า spread ให้กับสมาชิกของเรา และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่จะมาในเร็วๆนี้ ผมมีเวลาประชาสัมพันธ์เพียงแค่หนึ่งนาทีดังนั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเป็นสมาชิกกับเราสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้เลยครับที่ ไลน์ at Uhas Thailand เพราะการเป็นสมาชิกของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ member ที่น่ารักของเราทุกๆท่านด้วยนะครับเนื้อหาในวิดีโอนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคการทำกำไรด้วยเส้น EMA เพียงแค่ สาม เส้นเท่านั้นนะครับที่มาต้นฉบับของวิดีโอนี้เราได้มาจากช่อง Trader ดี เอ็น เอ ครับ Trader ดี เอ็น เอ ก็จะได้ว่าเป็นหนึ่งในช่อง YouTube นะของต่างประเทศนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย และในช่องของเขาก็มีเทคนิคเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนั้นอยากที่จะเรียนรู้เทคนิคอื่นๆจากช่อง Trader ดี เอ็น เอ คุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้า YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Trader ดี เอ็น เอ ได้เลยนะครับเพราะเทคนิคของเขาค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆครับและทีนี้ครับเราจะมาพูดถึงหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือการทำกำไรในตลาด Forex ด้วยเส้น EMA เพียงแค่ สาม เส้นเท่านั้นนะครับก่อนอื่นผมขออธิบายเกี่ยวกับเส้น EMA ก่อนนะครับว่าเส้น EMA เนี่ยคืออะไร เส้น EMA นะครับจริงๆแล้วมันคือเส้น moving average นะครับก็คือเส้นค่าเฉลี่ยนั่นเองครับซึ่งเส้นค่าเฉลี่ยเหล่านี้นะครับมันก็จะมีหลากหลายประเภทด้วยกันไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอ นะครับ เอส เอ็ม เอ ก็คือ simple moving average นะครับและค่าที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ EMA ครับ exponential moving average นะครับก็คือหนึ่งในรูปแบบของเส้นค่าเฉลี่ยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ EMA นั่นเองนะครับ EMA ห้าสิบ มีความหมายว่าอย่างไร ก็คือราคาเฉลี่ยกราฟแท่งเทียน ห้าสิบ แท่งนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเรานั้นใช้ time frame หนึ่ง วันรายวันนะครับเส้น ห้าสิบ ก็มีความหมายว่าราคาตอนนี้นะครับมันเป็นราคาเฉลี่ยราคาย้อนหลัง ห้าสิบ วันนั่นเองครับและถ้าเกิดว่าเราใช้ time frame อ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้ EMA ห้าสิบ เนี่ยก็หมายความว่า EMA ตรงนี้นะครับราคาตรงนี้มันเป็นราคาค่าเฉลี่ย ห้าสิบ ชั่วโมงย้อนหลังนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นค่าเฉลี่ยตามค่าที่เราตั้งนั่นเองถ้าเกิดเราตั้ง หนึ่งร้อย ก็คือค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ทีนี้เราได้เข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเส้น อี เอ็ม เอ แล้วใช่ไหมครับ เรามาดูเทคนิคในการวิเคราะห์กราฟราคาด้วย อี เอ็ม เอ ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเขาอยากให้เรานั้นเซตค่า สาม ค่าด้วยกัน ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ สาม เส้นด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเราดูตามภาพเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีเส้น อี เอ็ม เอ สาม เส้นนะครับ ก็คือ ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย นะครับ ดูจากภาพตัวอย่างเขาให้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับเป็นสีดำ แล้วก็ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เนี่ยเป็นสีน้ำเงิน แล้ว อี เอ็ม เอ สองร้อย เป็นสีแดงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะเราก็จะเห็นได้ว่า ห้าสิบ นะจะอยู่บนสุดนะครับ หนึ่งร้อย จะอยู่ตรงกลางเสมอ แล้วก็ สองร้อย นั้นจะอยู่ข้างล่าง ถ้าหากว่าราคามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นตัวเส้น สาม เส้นนี้นะครับ มันก็จะเรียงตัวกันแบบนี้เลยนะครับ มันจะไม่มีการตัดกันนะ ไม่มีทางที่เส้นมันจะตัดกันมั่วซั่วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการตัดกันมั่วซั่ว แสดงว่าราคามันอาจจะไม่ใช่แนวโน้มที่แข็งแกร่งนะครับทีนี้เราดูตามภาพนะครับ อ่าเขาก็มีกราฟราคาขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ราคามันมีการปรับตัวขึ้นใช่ไหมครับ เขาก็วงกลมให้เราดูว่าถ้าราคามันมีการปรับตัวขึ้นแบบนี้ เส้น สาม เส้นนี้นะครับ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย เนี่ย มันจะเรียงตัวกันแบบนี้เลยนะครับ แต่ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลง มันเคลื่อนที่ในรูปแบบเป็นกรอบนะครับ เคลื่อนที่ไปด้านข้างหรือว่า sideway เส้น อี เอ็ม เอ นั้นมันจะตัดกันมั่วซั่วเลยครับ มันจะไม่เรียงตัวกันตามที่เราได้เห็นในตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะตัดกันมั่วซั่ว ถ้าแบบนี้นะครับ วิธีการวิเคราะห์กราฟราคาด้วยเทคนิคนี้จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์กราฟได้เลย ดังนั้นเทคนิคนี้จะใช้ได้กับสภาวะตลาดที่เป็นเทรนด์เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะขาขึ้นหรือขาลงสามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ในการเทรดได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น sideway ไม่สามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ในการทำกำไรได้นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเทคนิคในการเปิดออเดอร์นั้นมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกครับ ให้เรานั้นสังเกตการเรียงตัวของเส้น อี เอ็ม เอ ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการเรียงตัวการถูกต้องนะครับห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย ถ้าเรียงตัวกันแบบนี้ถูกต้อง เราก็มาดูกราฟราคาครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังดูตามภาพตัวอย่างเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่ากราฟราคาก่อนหน้านี้นะครับ มันจะวิ่งเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ใช่ไหมครับ ตอนนี้ราคามีการร่วงตัดเส้น อี เอ็ม เอ ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ทีนี้ครับ เราก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการเด้งกลับไปครับทะลุ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แบบนี้เราสามารถที่จะเปิดออเดอร์ buy ตามลูกศร buy ได้เลยนะครับ ถ้าแบบนี้เราก็มองว่าราคามีการพักตัวแล้วก็เตรียมตัวที่จะมีการเด้งขึ้นใหม่ และถ้าเกิดว่าเราเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับ เราก็จะไปตั้ง stop loss อีกที่ข้างหลังเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะครับ เราจะไม่กดออเดอร์ buy ถ้าเกิดว่าราคานั้นมันไม่สามารถที่จะเด้งกลับไปทะลุเส้น ห้าสิบ ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูตามภาพอีกกรณีหนึ่งนะครับ ราคานั้นมันยังไม่ทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ปรากฏว่าราคานั้นมีการปรับตัวร่วงลงมาทะลุเส้น สองร้อย เลย อะไรแบบนี้เราจะยังไม่เปิดออเดอร์นะครับ และเรายังไม่ต้องทำอะไรณตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปแล้วทะลุเส้น ห้าสิบ ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมันมีการร่วงลงมาต่อนะครับ เราก็จะ stop loss บริเวณเส้น สองร้อย นั่นเองนะครับ แต่อันนี้ stop loss เนี่ยเราไม่ได้ตั้งแบบตรงเส้น สองร้อย เป๊ะๆนะครับ เราก็ตั้งเผื่อไว้เผื่อว่าราคานั้นมันจะมีการ break out หลอกนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเราก็ดูว่า ราคามันมีการเด้งได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราดูตามภาพตัวอย่างเนี่ยตอนนี้เลย เราก็จะเห็นได้ว่า อีกกรณีหนึ่งเนาะก็คือราคามันย่อลงมาบริเวณเส้น หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ แล้วมันก็มีการเด้งตัวปรับตัวขึ้นไป แต่ทีนี้เราก็เปิดออเดอร์ buy เมื่อเราเปิดออเดอร์ buy ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เราก็ตั้ง target ไว้เลยว่า target หนึ่ง target สอง ของเรามันจะอยู่บริเวณไหนได้บ้างนะครับ แล้วเราก็จะตั้ง stop loss หลังเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือหลักการทำกำไรทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆแล้ววิธีการทำกำไรด้วย อี เอ็ม เอ สาม เส้นนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ แต่ทีนี้ครับเขาก็อยากที่จะเสริมเทคนิคหนึ่งเข้ามาก็คือการใช้สัญญาณ confirm จาก Indicator อาร์ เอส ไอ ครับ ทีนี้มาดูกันว่า Indicator อาร์ เอส ไอ นั้นช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขออธิบายพื้นฐานเกี่ยวกับ อาร์ เอส ไอ ก่อนแล้วกันนะครับ คือพื้นฐานในวิดีโอนี้เขาจะเกริ่นประมาณว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันจะมีเส้นตรงหนึ่งที่เป็นตรงกลางนะครับ ก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ในค่า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ เขาเลยตั้งค่ากลางไว้ที่ ห้าสิบ ดังนั้นโซนข้างล่าง ห้าสิบ นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้าสิบ เนี่ย มันจะเป็นโซนที่เขาบอกว่าราคาเนี่ยมันจะอยู่ในแนวโน้มขาลง แต่ถ้าเกิดว่ามันมากกว่า ห้าสิบ ขึ้นไป ระหว่าง ห้าสิบ ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย เนี่ย อันนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นในการที่เรานั้นจะวิเคราะห์กราฟราคา หรือว่าจะใช้สัญญาณ confirm จาก อาร์ เอส ไอ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดออเดอร์ sell เราก็ต้องรอว่าราคาเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ ของ อาร์ เอส ไอ หรือเปล่านะครับ ทีนี้ครับเรามาดูตามภาพตัวอย่างกัน ตามภาพตัวอย่างนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงใช่ไหมครับ เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าราคามันมีการปรับตัวลง ก็เพราะว่าตัวเส้น ห้าสิบ นะครับเนี่ยครับ มันจะอยู่ข้างล่างสุด มันแตกต่างจากแนวโน้มขาขึ้นเมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้ยกมานะครับ เมื่อสักครู่นี้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มันจะอยู่บนสุดใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้น เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของเรามันก็เลยอยู่บนสุด แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของเรามันก็จะอยู่ล่างสุดนั่นเองครับ และกราฟราคาของเรานะครับ มันก็จะอยู่ข้างล่างของ อี เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นเลย และทีนี้ราคามันมีการปรับตัวลงมาครับมันมีการปรับตัวลงมา แล้วอยู่ๆครับ มันมีการปรับตัวขึ้นไป ปรับตัวขึ้นไป และตอนนี้ครับ มันปรับตัวขึ้นไป จนทำท่าทีทะลุ อี เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นไปเลยนะครับ และตอนนี้มันติดอยู่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากวงกลมสีเหลืองเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่าน สองร้อย ไปได้ อาจจะมีไส้เทียนขึ้นมาเป็นการ break out หลอกนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะผ่านเส้น สองร้อย ไปได้ เราจะเปิดออเดอร์ sell ตรงไหนอันนี้ผมต้องขอวงเล็บนะครับว่าต้องเป็นออเดอร์ sell เพราะตอนนี้ราคามันมีการปรับตัวลงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการปรับตัวขึ้นเราก็จะเปิดออเดอร์ buy นะครับ แต่ตอนนี้ราคามันมีการปรับตัวลงอยู่ ดังนั้นเราก็จะจ้องเปิดออเดอร์ sell ครับ ทีนี้ตอนนี้ราคาเหมือนจะมีการทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็เสริมเทคนิคการลาก trend line เข้าไป ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังดูตามเส้นสีดำนะครับ มันก็คือเส้น trend line นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากกราฟราคาแล้วก็จะเห็นได้ว่า อ๋อเนี่ยเส้น trend line อยู่ตรงนี้นะครับ ราคาก็มีการทะลุเส้น trend line ลงมาเช่นเดียวกัน Trend line ตรงนี้เป็น trend line แนวรับนะครับ ทีนี้เราดูกรอบข้างล่างครับ ก็คือ Indicator RSI นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจาก Indicator RSI เนี่ย เราก็เห็นได้ว่า RSI ก่อนหน้านี้นะครับ มันอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ แต่ตอนนี้ RSI กำลังลงมาต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ แล้วนะครับ แบบนี้ก็หมายความว่า โอ้โห สาม อย่างนี้มัน confirm เลย ไม่ว่าจะเป็นกราฟราคามันทะลุเส้น ห้าสิบ ลงมา แล้วก็ตัว trend line นะครับ ราคาก็เหมือนว่าจะมีการทะลุ trend line ที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเส้น RSI เนี่ยก็กำลังลงมาต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ นั่นเองครับ แบบนี้เราสามารถที่จะเปิดออเดอร์ sell ได้เลยนะครับนี่ครับ ดูตามภาพต่อมาก็คือ เปิดออเดอร์ sell ตรงที่ราคานั้นทะลุเส้น ห้าสิบ ลงมา เส้น EMA ห้าสิบ นะครับ แล้วทีนี้เราก็ใช้สัญญาณ confirm ทั้ง สอง ฝั่งเนาะก็คือตัวกราฟราคากับเส้น EMA ห้าสิบ แล้วก็ตัว RSI นะครับ มันมีการทะลุเส้น ห้าสิบ ลงมาเช่นเดียวกัน แบบนี้เราสามารถที่จะเปิดออเดอร์ sell ตรงสัญลักษณ์ที่เขาเขียนได้เลยนะครับ ก็คือ sell ตรงนี้ แล้วก็ตั้ง stop loss ตรงไหนครับ ข้างบนเส้น สองร้อย นั่นเองนะครับ ก็เลยไปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งบนเส้นพอดี เพราะราคามักจะมีการ break out หลอกอยู่เสมอครับ ทีนี้ครับ ราคาก็มีการปรับตัวร่วงลงมาจริงๆครับ อันนี้ก็คือเทคนิคทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ แต่ทีนี้เขาก็อยากที่จะเสริมนิดนึงสำหรับเทรดเดอร์แบบสาย scalping สายแบบเข้าเร็วออกเร็ว เขาบอกว่าไม่จำเป็นว่าเรานั้นจะต้องเทรดบ่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเจอสัญญาณเล็กน้อยอะไรเราจะต้องเทรดอยู่เสมอๆเขาบอกว่าสิ่งที่ดีเราควรที่จะโฟกัสไปยังจุดเข้าที่ดีดีกว่านะครับ ให้เทรดเฉพาะสัญญาณที่มีคุณภาพ ถ้าเกิดว่ามันยังคลุมเครืออยู่ ก็ไม่ต้องเทรดครับ และ trick ข้อที่สองนะครับก็คืออย่าเสี่ยงมากจนเกินไปในการเทรดแต่ละครั้ง เพราะแน่นอนครับ มันก็คือการจัดการบริหารความเสี่ยงนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการจัดการบริหารความเสี่ยง โอ้โห เราก็จะเจอกับมหันตภัยของเราได้เลยนะครับ และข้อที่สามครับรู้ว่าเมื่อไหร่ควรที่จะหยุดเทรด เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเทรดเดอร์อาจจะใช้เวลามากเกินไปในการวิเคราะห์กราฟเฝ้าหน้าจอ หรือว่ารอจังหวะในการเทรด ดังนั้นเราอย่าใช้เวลาตรงนี้มากจนเกินไปนะครับ มันจะส่งผลให้เราเหนื่อยแล้วก็หลุดโฟกัสไปได้ และข้อที่สี่ครับ ข้อสุดท้ายก็คือโฟกัสไปที่คู่เงินเดียวในการเทรดแบบ scalping นะครับ เพราะบางทีเราอาจจะต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูงในการเทรด เพราะเราจะต้องเข้าเร็วออกเร็วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเทรดทองเนี่ยชอบเทรดทองเป็นอย่างมากเลย ก็แนะนำว่าให้โฟกัสไปที่ทองอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้คุณผู้ฟังจะสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการเทรดของคุณผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ วิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรจะหยิบเทคนิคอะไรมาอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด